สวัสดีครับน้ำขิงเป็นเด็กสาวบ้านนอกที่อยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ครอบครัวของน้ำขิงนั้น ครอบครัวของเธอนั้นได้ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรทำนา แต่ว่าครอบครัวของน้ำขิงเธอนั้นกลับมีข้าวไม่พอกินทั้งปีเพราะที่นาของเธอนั้นมีเพียงพื้นที่อันน้อยนิดจนน้ำขิงและน้องๆของเธอนั้นกลับต้องเอาของที่พวกเธอพอหาได้เองนั้นเอาไปแลกข้าวเช่นหน่อหวายหน่อไม้อึ่งตากแห้งกบแห้งหรือว่าเขียดแห้งนั่นเองและพวกเธอนั้นต้องโกหกด้วยครับว่าพวกเธอนั้นจะเอาข้าวพวกนั้นไปทำอะไร แต่โดยส่วนมากนะครับคนแลกข้าวแถวแถวบ้านแอดมินนะครับเมื่อเขาได้ข้าวมาแล้ว แล้วเขาจะนำข้าวพวกนั้นไปขายแทนที่เขาจะนำข้าวพวกนั้นไปหุงทานหรือไปทำพันธุ์ข้าวปลูกอย่างที่ตอนเขาไปพูดอ้อนวอนแลกข้าวมาจนทำให้น้ำขิงพวกเธอนั้นรู้สึกชินชากับคำโกหกพวกนั้นมากจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนมาถึงเทศกาลงานบุญประจำปีของหมู่บ้านมาถึงจนในตอนนั้นน้ำขิงเธอเองนั้นก็ได้ไปเดินเที่ยวงานบุญประจำปีของหมู่บ้านโดยที่เธอนั้นได้ทั้งห่อทั้งอุ้มขนมในมือและใส่เสื้อผ้าใหม่ๆโดยที่เธอแต่งตัวไม่เหลือคราบคนที่ทำตัวน่าสงสารใส่เสื้อผ้าเก่าๆคาเวลาไปหาแลกข้าวเลยจนในตอนนั้นน้ำขิงเลยได้เดินหาเลาะเที่ยวในหมู่บ้านนั่นแหละครับจนในตอนนั้นบังเอิญว่าเมื่อน้ำขิงได้เดินเดินไปเรื่อยๆจนน้ำขิงเดินมาถึงบ้านของเพื่อนของน้ำขิงหลังหนึ่งเมื่อน้ำขิงเดินมาหยุดที่หน้าบ้านหลังนั้นเมื่อดาเพื่อนซีของน้ำขิงได้เหลียวเห็นน้ำขิงดาจึงร้องตะโกนเรียกน้ำขิงให้น้ำขิงเข้าไปนั่งกินข้าวด้วยกันที่ข้างในบ้านกับพี่สาวของเธอที่เพิ่งมาจากทำงานในตัวกรุงเทพใหม่ๆด้วยกันต่อมาเมื่อน้ำขิงได้ยินเสียงเรียกของดาให้เข้าไปนั่งกินข้าวด้วยกันน้ำขิงเธอจึงเดินเข้าไปนั่งกินข้าวกับดา และน้ำขิงยังได้นั่งพูดคุยกับพี่สาวของดาด้วยในตอนนั้นเมื่อน้ำขิงกับพี่สาวของดาได้นั่งคุยกันต่อไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปได้สักครู่ใหญ่พี่สาวของดาจึงชวนน้ำขิงว่า
อาทิตย์หน้าถ้าเทศกาลงานบุญ ประจำปีของหมู่บ้านเราจบลง เราจะไปทำงานที่กรุงเทพกับพี่ไหมล่ะ พี่เห็นเราอยู่บ้านว่างๆนะ
ทำงานอะไรหรอคะ แล้วเขาจะรับหนูเข้าทำงานหรอคะ หนูไม่มีวุฒิการศึกษาเลยนะคะ
เสียงของน้ำขิงถามพี่เพนพี่สาวของดา
ก็ได้ตอบน้ำขิงไปว่าอ๋อจะเขาต้องรับอยู่แล้วแหละ ก็เขาบอกพี่ให้หาน้องๆที่บ้านไปทำงานเองเลยนะ
เอาไปสิจ๊ะอยู่บ้านก็ไม่มีงานทำ และไม่มีรายได้ด้วยจังงั้น
ก็โอเค ถ้างั้นวันเสาร์หน้า เราไปกรุงเทพด้วยกันนะ
หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะถึงน้ำขิงเช้าวันเสาร์ของอาทิตย์ ต่อมาหลังจากเทศกาลงานบุญเสร็จสิ้นลง เช้าวันนั้นน้ำขิงจึงได้เก็บเสื้อผ้ากระเป๋า มาหาพี่เพนที่บ้าน เพื่อที่จะเข้าไปในตัวกรุงเทพด้วยกัน ต่อมาหลังจากนั้น หลังจากที่ทั้งน้ำขิงและก็พี่เพนได้นั่งรถทัวร์กันไปจนถึงกรุงเทพนั้นแล้ว พี่เพนจึงหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋าถือของตนและพี่เพนเองนั้นก็ โทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่งที่ปลายสายส่วนทางน้ำขิงเองนั้น ก็ได้แค่เหลียวมองดูโทรศัพท์ของพี่เพนด้วยความสนใจ
จนพี่เพนเองนั้นได้ถามน้ำขิงขึ้นมาว่า นี่น้ำขิงเราอยากได้โทรศัพท์มือถือนี่หรอ ใช่ค่ะหนูอยากได้โทรศัพท์มือถือเสียงของน้ำขิงตอบพี่เพนไปต่อมาอีกไม่นานมากนักมันก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้นั่งรถนาวินมอเตอร์ไซค์มาพูดกับพี่เพนแล้วอีกไม่นานมากบุคคลทั้งสามก็ได้พากันเดินต่อไปที่ในซอยเล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อที่บุคคลทั้งสามจะไปกันต่อที่ร้านอาหารหรือผับแห่งหนึ่งนั่นเอง ต่อมา อีกไม่นานมากนักทั้งสามก็ได้เดินมาถึงที่ร้านอาหารแห่งนั้นแล้วต่อไปทั้งสามจึงได้นั่งดื่มน้ำที่โต๊ะด้านนอกร้านแล้วพี่เพนก็พูดกับน้ำขิงขึ้นมาอีกทีว่านี่น้ำขิงที่นี่แหละที่เราจะต้องมาทำงานกัน ต่อมาน้ำขิงเลยพยักหน้าเพื่อตอบรับคำของพี่เพนแล้วพี่เพนจึงพาน้ำขิงเข้าไปแนะนำตัวกับคนอื่นๆที่อยู่ข้างในร้านได้รู้จัก ต่อมาเมื่อพี่เพนได้เปิดประตูเข้าไปในร้าน น้ำขิงจึงได้เห็นว่ามีผู้หญิงหลายต่อหลายคนที่กำลังนั่งแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่ต่อมาพี่เพนจึงได้แนะนำน้ำขิงให้ทุกคนได้รู้จักว่าต่อไปนี้น้ำขิงจะมาทำงานที่นี่กับเราด้วย หลังจากนั้นจึงได้มีน้ำเสียงจากคนที่นั่นคนหนึ่งดังขึ้นมาว่านี่พี่เพนจะพี่เอาลูกหมาที่ไหนไม่รู้มาทำงานร่วมกับพวกเราเนี่ยแล้วนี่จะไหวหรอ
เอนี่หุบปากไปเลยนะนางนี่ต่อไปคอยดูเถอะระวังเด็กใหม่นี่ มันจะเป็นดาวแล้วขึ้นมาแทนแกนางนี่
ต่อมาเมื่อเวลาเดินผ่านไปได้สักครู่จึงได้มีผู้หญิงอายุมากคนหนึ่งเดินเข้ามาจากที่น้ำขิงดูท่าทางแล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าของพวกเธอทั้งหลาย จากที่น้ำขิงดูด้วยสายตาแล้ว ผู้หญิงในที่ตรงนั้นทุกคนต้องยกมือแล้วไหว้หล่อนทุกคนหรือแม้แต่พี่เพนเองก็ตามทีเถอะ แล้วพี่เพนจึงเดินตรงไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วแนะนำตัวน้ำขิงให้หล่อนได้ทราบว่า น้ำขิงนี่แหละเป็นคนที่เธอพามาทำงานด้วย หลังจากนั้นพี่เพนจึงได้เดินต่อไปและพูดคุยอะไรไม่รู้กับผู้หญิงอายุมากคนนั้น ต่อจากนั้นพี่เพนจึงพาน้ำขิงไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง โดยที่พี่เพนนั้น ได้บอกน้ำขิงแค่ว่าพี่เพนนั้นพาน้ำขิงไปฉีดยาบำรุงเพื่อที่น้ำขิงจะได้ทำงานได้ไม่เหนื่อย ต่อมาหลังจากนั้นเมื่อน้ำขิงก็ได้กลับมาและได้ทำงานต่อที่ผับได้ต่อไปเรื่อยๆอีกสักประมาณ2 เดือนกว่าๆเห็นจะได้ แล้ววันหนึ่งวันนั้นเอง น้ำขิงและพี่เพนจึงได้รับข่าวจากทางบ้านว่าพ่อของพี่เพนเองนั้นได้ตกต้นลำไยอาการบาดเจ็บและต้องเข้านอนโรงพยาบาลน้ำขิงจึงมอบเงินที่น้ำขิงมีส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือพี่เพนไป แล้วต่อมาน้ำขิงจึงตัดสินใจกลับบ้านนอกพร้อมๆกับพี่เพนที่กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อของตัวเอง หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆอีก2 วัน ต่อมาทั้งคู่ทั้งน้ำขิงและก็พี่เพน ทั้งสองคนจึงได้กลับไปถึงที่บ้าน ทั้งพ่อแม่ของน้ำขิงและพ่อแม่ของพี่เพนนั้นดีใจมาก เพราะตลอดทั้ง1 ปี หรือตลอดทั้งเวลาไปทำงานทั้งคู่ไม่ได้กลับบ้านเลย ต่อมา น้ำขิงเลยไปจ้างช่างให้มารื้อบ้านหลังเก่าออก แล้วให้ช่างสร้างบ้านหลังใหม่ทับพื้นที่เดิม ต่อมาหลังจากนั้น หลังจากที่เวลาผ่านไปอีกสักประมาณ 4-5 วัน หรือจนเวลาที่น้ำขิงต้องกลับไปทำงานในกรุงเทพ น้ำขิงจึงเข้าไปกราบเท้าพ่อและแม่ และมอบเงินที่น้ำขิงมีให้พ่อกับแม่ และพร้อมๆบอกพ่อกับแม่ไปว่าถ้าทางบ้านขาดเหลืออะไรให้รีบบอกน้ำขิงได้เลย ต่อมาหลังจากนั้น เมื่อเวลาเริ่มสายๆขึ้นมา แม่ของน้ำขิงจึงได้ไปคุยและโม้กับเพื่อนๆของเขาว่า นี่เธอแม่ไอ้เล็ก แกรู้ไหมว่าที่นางน้ำขิงมันกลับมาจากกรุงเทพครั้งนี้นะ มันได้รื้อบ้านหลังเก่าออก และมันยังสร้างบ้านหลังใหม่ให้ข้าด้วยแหละ ข้าล่ะดีใจมากเลยนะ และแถมมันยังซื้อโทรทัศน์ และซื้อข้าวสารให้ข้าซะเต็มถังเลยล่ะ ในตอนนั้นจู่ๆก็มีเสียงของเพื่อนของแม่น้ำขิงคนหนึ่ง ได้ดังขึ้นว่า
นี่แม่นางขิง นี่นางขิงทำงานอะไรในกรุงเทพหรอ นางขิง มันถึงได้มีเงินเยอะแยะจังข้าเห็นนางขิง จบแค่ป.6 นะมันไม่ใช่จะไปขายตัวให้คนอื่นเขาหรอกนะ
หลังจากนั้นหลังจากที่สิ้นสุดคำพูดของเพื่อนคนนั้นแม่ของน้ำขิงจึงได้เงียบปากลง และแม่ของน้ำขิงจึงได้เดินสะบัดตูดกลับบ้านต่อไป ต่อมาเมื่อถึงเวลาที่น้ำขิงต้องกลับกรุงเทพจริงๆสักทีพ่อกับแม่ของน้ำขิงจึงมาส่งน้ำขิงที่บขส.น้ำขิงจึงได้มอบโทรศัพท์เครื่องใหม่และเงินที่น้ำขิงมีทั้งหมดให้พ่อกับแม่ไป โดยที่น้ำขิงโกหกพ่อและแม่ไปว่าที่น้ำขิงพอมีเงินเหลือพอได้ใช้อยู่บ้างต่อมาหลังจากที่น้ำขิงได้กลับไปถึงกรุงเทพแล้วและ น้ำขิงก็ได้กลับเข้าไปทำงานแล้วนั้นแม่ของน้ำขิงก็ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่โทรหาน้ำขิงและแม่ของน้ำขิงจึงได้เล่าเรื่องที่เพื่อนพูดทั้งหมดในวันนั้นให้น้ำขิงฟังต่อมาน้ำขิงจึงได้ยอมรับกับแม่ไปว่า ตัวเองนั้นได้ขายตัวจริงๆพร้อมกับบอกกับแม่อีกว่าตอนนี้ตนนั้นได้ติดเชื้อโรคและต่อจากนี้น้ำขิงเองนั้นคงไม่มีหน้ากลับไปบ้านอีกแล้ว และสุดท้ายนี้น้ำขิงก็ได้มอบเงินที่ตนมีทั้งหมดให้พ่อกับแม่แล้ว กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับขอบคุณครับ